สวัสดีครับวันนี้จะเป็นการโชว์โปรแกรม AI ตัวใหม่ของจากบริษัท QP DIGITECH นะครับ ขั้นตอนแรกเราเปิด AI ขึ้นมานำไฟล์รูปมาเข้า และคลิกที่ Windows เลือกที่ Cut to AI นะครับ เราจะเห็นตัว อุปกรณ์เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มาคลิกที่รูปภาพ ต่อไปเป็นการสแกนหาเส้นตัดนะครับ คลิก แค่นี้เราก็ได้เส้นตัดที่เป็นสีแดงแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรากดที่ Apply Apply เข้ามาเราจะเห็นเส้นตัดสีแดง ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการรายงานเราเลือกคุมทั้งหมด ปุ๊บ แล้วมาคลิกที่ Auto ตัวนี้จะเป็นการรายงานอัตโนมัติในพื้นที่กระดาษของเรานะครับ ทั้งหมดของชิ้นงานทั้งหมดของผมจะได้ทั้งหมด 48 ชิ้นงาน หลังจากนั้นกด Apply แค่นี้เราจะได้ ไฟล์งานที่เรียงไว้ในหน้ากระดาษของเรา เราคุมทั้งหมด กรุ๊ปหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมาทำวิธี Mark นะครับ เราคลิกที่ Add Mark ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกหลาย mark นะครับ จะเป็น mark กลม CCD หรือ mark ต่างๆ แล้วเราก็มากด Add QR Code ตรงนี้เพื่อให้แสดง QR Code นะครับ กด Apply แค่นี้เราก็จะได้ mark แค่นี้เราจะได้มาชิ้นงานมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นการสั่งตัดนะครับ เราคุมทั้งหมด แล้วก็มาที่หัวใบมีด Cut Contour ตอนนี้จะมี COM port USB port เนื่องจากผมยังไม่ได้เสียบสายแลนนะครับ เลยไม่สามารถตัดได้ มันขึ้น port no LAN อันนี้ก็จะเป็น USB port Bluetooth อะไรพวกนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น เส้นตัดที่เราทำไว้นะครับ จะมีให้เลือกเป็นเซฟใส่แฟลชไดรฟ์อะไรอย่างนี้ เป็น Plugin ตัวใหม่ของทางบริษัทนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าจะตัดเป็นตัวหนังสือ ลูกค้าก็มาคลิกที่ คัต ตัวนี้จะเป็นการสั่งตัดเลย ไม่ต้อง ผ่าน mark นะครับ โดยการไม่ต้องทำ mark โอเค
หลังจากทำไฟล์ก็นำไปปริ้นนะครับ แล้วมาลองตัดดูนะครับว่าจะได้ไหม อ่านมาร์กได้แม่นยำ ตัดได้ไม่มีปัญหาเลย ตัดได้ตรงตามที่ต้องการเลยครับ